เรามาอยู่ในยุคที่ไอคอนมันบวก8แล้วนะครับทุกคน เอฟเฟนเบก ให้เลยครับ เรียบร้อยโอ้โห แล้วนากาตะคือเล่นรู้ใจกับเซฟานเอฟเฟนเบกเลยครับเบิร์นมาให้ลูกนี้นากาตะไหลขวามาที่ฮึบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนากาตะโอ้โหยังได้อยู่ ยิง สวยดีครับ มุมถนัดเขาเลยฮะ แผ่นนี้เขาบอกว่ามุมบักยิงไม่ได้มันก็ยังพอได้อยู่นะมุมนี้ หากข้อโอ้โห โดนบังทัศนวิสัยครับในเรื่องการยิงไกลก็ถือว่าตอบโจทย์ครับลูกนี้นากาตะ
ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
วันนี้ครับนากาตะบวก8แล้วนะครับสำหรับน้องคนนี้ด้วยก็เป็นน้องต้อยที่บวกติดด้วยสำหรับนากาตะตัวแรกของเซิร์ฟที่เป็นแบบว่าไอคอนนากาตะนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟประเทศไทยเนี่ยมีไอคอนบวก8อยู่2ตัวคือไมเคิลราดูแล้วก็เป็นทางด้าน hidetoshi nakata นั่นเองครับก็คือต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการตีบวกนี่คือแบบว่าถ้าใครใจได้นะพี่บอกเลยว่ามีโอกาสใช้ไอคอนบวก8แล้วในอนาคตเนี่ยมีโอกาสได้เห็นเยอะแน่นอนครับแล้วก็นี่ถือเป็นจอมทัพญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนด้วยในยุคช่วงแบบว่าเวลา 90 ด้วยแต่คือต้องบอกเลยว่าใครอยากเล่นนากาตะเนี่ยผู้ที่ของเขามีแค่ญี่ปุ่นกับโรม่าเท่านั้นเองที่แบบหลักๆนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวทางด้านยากุซ่าญี่ปุ่นนั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู stat ด้านในกันเลยครับก็ต้องมองนิดนึงครับว่าทางด้านนากาตะไม่ได้เล่นกับ full team นะครับผมก็เล่นเป็นแบบว่า full meta ทั่วไปเท่านั้นเองทางด้านนากาตะบวก8นะครับราคาอยู่ที่1ล้านล้านนั่นเองนะโอ้โหก็ถือว่าราคาถือว่าดีนะถือว่าเพราะว่าไอคอนเนี่ยมันหายากอยู่แล้วในราคา1ล้านล้านนี่นะครับแล้วก็ประวัตินักเตะเนี่ยญี่ปุ่น1ครับฟิออเรนติน่าแล้วก็เป็นโรม่าแนะนำว่า3ทีมนี้เท่านั้นที่รู้สึกว่านากาตะน่าจะโอเคที่สุดนั่นเองนะครับมองไปที่นี้เลยนะ FP อยู่ที่23เรียกได้ว่าน้อยมากสำหรับแผ่นนี้เพราะปัจจุบันในไอคอน moment ยาวไปถึง30แล้วด้วยนั่นเองนะครับสูง175ถนัดเท้าขวา5เท้าซ้าย4แล้วรูปร่างผอมหรือว่าแผ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่ารูปร่างผอมตัวเล็กวิ่งเร็วได้เปรียบมากด้วยครับแล้ว skill move มาที่6ดาวสำหรับสายโชว์ท่าเลยพลังแฝงที่ได้มาถือว่าตอบโจทย์มากคืออันดับแรกคือ playmaker ครับอันดับที่2คือ long shot คือในคลิปจะมีลูกการยิงไกลให้ดูเยอะมากๆเลยแล้วก็มีลูกที่3ครับ early cross อันนี้คือเอาง่ายๆคือ patch นี้มันปรับความสมดุลของเกมมามากๆเลยอันดับแรกใครเปิดดีเนี่ยมันก็จะเปิดดียิ่งขึ้นใครยิงไกลดีมันก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นในการพัฒนาลูกการยิงนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าใส่เพิ่มลูกยิงระยะกลางใส่ first touch แล้วก็ใส่กระทิงให้เขาด้วยแล้วกันนะครับทำให้นากาตะเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมและก็ยิงไกลได้ดีขึ้นด้วยครับตำแหน่งที่ถนัดก็น่าจะเป็นตำแหน่งกลางรุกอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นจอมทัพเลยนะฮะในไฮไลท์เนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่านากาตะนี่มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างมากส่วนข้อเสียนากาตะนะครับความแข็งแกร่งอันเดียวเลยที่ยกให้รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับส่วนข้อดีเนี่ยบอลเลี้ยงติดเท้าแน่นอนอย่างในคลิปเนี่ยโอ้โหเลี้ยงติดเท้าดีมากนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านากาตะเนี่ยไม่เล่นกับ full team มันจะเก่งสักแค่ไหนแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นไอคอนบวก8ตัวแรกที่เราได้รีวิวด้วยเดี๋ยวตามไปดูว่าด้านในจะยิงเยอะสักแค่ไหนครับ โอ้โหโอ้โหงงเลยจังหวะนี้ปล่อยต่ำนอกครับ นากาตะ อุ้ยบังว่ะ นากาตะดิดูไว้เนี่ยบวก8เนี่ยครับนี่หัวแดงมหาปลัย นี่ครับนากาตะไหลมาให้โอ้โหดูความนิ่งอะ โอ้โห มันต้องอย่างนี้กองกลางตัวทำเกมฮิเดโยชิฟูคาดะครับผม สวยงามไม่ใช่นากาตะนี่ฟูคาตะอะไรล่ะโอ้โหจะเลื่อเลย เฮ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห จุดโทษดิครับโอ้เมื่อกี้คือกวาดบอลนากาตะคือนากาตะมันพิ้วได้ขนาดนี้เลยเหรอคือ80%พี่เชื่อเลยว่าคนไม่เคยจับนากาตะด้วยพี่ก็เพิ่งจับมันครั้งแรกเนี่ยมันพิ้วจริงนะ ฮิเดโยชิฟุกาดะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ เอาละครับฮิเดโยชิ ฟูคาดะเรียบร้อยครับผม แหกขาโชว์ไปหนึ่งทีดิครับนี้เปี้ยงโอ้โหดูมันยิงอะ เขาเรียกว่าเสยคานเนี่ยปลายคางเนี่ย เข้าบอลสวยครับ ขวาโล่งเลยครับมาที่เน็ตเวทไหลมาที่ ไหลขวามาเอาแล้วครับ เรียบร้อยดิครับแฮตทริกด้วยนากาตะ เนี่ย คือมันหัวแดงอ่ะคือมันมีน้อยคนที่มันจะมีอยู่แล้วอ่ะสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับโอ้โหแล้วแทงทะลุช่องมาลูกนี้นากาตะครับโอ้โหคือไอคอนเนี่ยคือปกติบวก8เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วพวกปีปกติแล้วเจอไอคอนบวก8อ่ะมันจะเหลือเหรอครับตัวนี้ปรับจุ่มได้ เอ้ยลืมบอกพี่โจ๊กพี่โจ๊กกวาดิโอจะมาแมนซิตี้แล้วนะพี่โจ๊ก กวาดิโอจะมาซิตี้แล้วนะเดี๋ยวราคาขึ้นนะถ้าไม่รีบซื้ออ่ะพี่โจ๊ก ปั่นเลยกันนี่เนี่ยเฟอร์นันโดตอเรสดูไว้เนี่ยลูกปั่นนู่ถือว่าเป็นความแบบว่าความสามารถของเขาด้วยเหมือนกันนะสำหรับทางด้านฮิเดโยชินากาตะครับผมลูกปั่นลูกนี้ถือว่าเนี่ยคือมันปั่นแต่ละทีคือแบบแทบจะเสียบสามเหลี่ยมทุกลูกเลยนะครับตัวเนี้ยไอคอนบวก8อ่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย4 เม็ดอะไรเนี่ยนากาตะแต่มันผิวนะมันตัวเล็กอ่ะ อุ้ย มาแล้วครับนากาตะนากาตะนากาตะ นากาตะปั่นโอ้โห เงียบๆไว้หนุ่มเงียบๆไว้โอ้โหแล้วนากาตะปั่นโชว์เลยครับแพทใหม่เขาบอกว่าปั่นยากปั่นเย็นนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนากาตะนะครับปั่นเข้าไปลูกนี้ไม่เหลือฮะที่
ขอเล่นด้วยนากาตะมินามิโนะมิโตมะปิงกาโนะ
เอ้ยปิงกาโนด้วยขอบคุณมากครับผม ฮึบโอ้โห เฮ้ยบังก่อนเบียดก่อน low shot โอ้โหนากาตะ อยู่กัน3คนเมื่อกี้แตะบอลหลบแล้ว low shot อย่างนี้เลยฮะโอ้โหไอคอนบวกแปลกนะนากาตะ ลูกนี้บอลมันจะไม่มีอะไรนะนั่นน่ะ มาแล้วครับมาที่นากาตะโชว์วางบอลนะลูกนี้โอ้โห โชว์วางบอลเรียบร้อยฮะ long pass ที่เขาเอาไว้ใส่อะมันจะมีแบบว่ารุ่นไนกี้ดังทุยอันนั้นไนกี้ฮะจะมัน long pass อะไรล่ะ อะไรเล่นมุกอะไร ยกให้เอ้ย มานะฮะ อึบไปนะฮะฮิเดโตชิ นากาดะเอ้ยโอ้โหหน้ากระดาษ เปิดมาลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห2 assist จากนากาตะครับโอ้โห ลูกปาดเข้ามาลูกยกบอล เนียนตาจัดครับลูกนี้ดูว่านากาตะเปิดไปเลยฮะที่จุดนัดพบครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะมาครับนากาตะ ขวาโล่งครับมาที่เอฟเฟนเบก เปิดมาลูกนี้นากาตะครับผม นี่บักหน่อยบักหน่อยโอ้โหลูกนี้นากาตะวิ่งเข้ามาชาร์จคือรู้กันอยู่แล้วครับโอ้โหละโหม่งลูกนี้ฮะเช็ดคานโกไม่ต้องอุทานนะเพราะว่ากระโดดไปไม่ถึงครับ สวยงามดีครับนากาตะโอ้โหนี่โดนอะไรวะเนี่ย ยิง โอ้โหยิงคานเป็นว่าเล่นเลย อันดูลูกนี้นากาตะมี long shot ด้วยแล้วก็มีเพิ่มระยะการยิงด้วยนะครับลูกนี้ฮะ โอ้โหนากาตะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะลูกนี้ บรรจงซัดหักข้อลูกนี้บอลไม่ได้โด่งด้วยนะฮะ สวยงามครับฮิเดโตชินากาตะไอคอนบวก8ครับ มานะครับนากาตะ ไปครับที่ชาวบังกึง มานะฮะเน็ตเวท ไหลมาเอา ยิงนี่ครับจะไปเหลือบอลนากาตะนั่นนะโอ้โหแล้วคือโล่งเป็นทุ่งอ่ะเขาเรียกว่าโอ้โหพ่อหนุ่มหัวแดงนี่เอาคิดถึงนี่ยากุซ่านะเนี่ยนี่มันคือยากุซ่าญี่ปุ่นนะครับทรงผมทรงนี้แล้วแบบโอ้โห ดูดิชาวบุญกุลปาดให้แล้วลูกนี้ครับเลือกมุมยิงก็ low shot ไปไม่พลาดครับทางด้านฮิเดโตชินากาตะครับไอคอนบวก8ด้วยแม่งเร็วจี๊ดเลยเว้ยโรดิโก้ มาแล้วนากาตะ เปิดมา เรียบร้อยดิครับโอ้โห นากาตะเอฟเฟนเบกเล่นรู้ใจกันเห็นเอฟเฟนเบกวิ่งมาปุ๊บนากาตะยกไปให้เลยครับลูกนี้เปี้ยง เรียบร้อยเงี้ย จุดนัดพบลูกนี้สูงอะตัวละล้านอะกองหลังพี่ว่าซื้อกองหน้าดีกว่ามั้ง ไหลมาลูกนี้ชาวมุนกุลงะ เฮ้ย ปืบ นากาตะโอ้โห เมื่อกี้คือยกเลิก power shot เลยครับของชาวบุญกุลแล้วก็ตบมาให้นากาตะยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหลูกนี้ผ่านมาหมดครับนำ 1-0 ครับจากฮิเดโตชินากาตะครับ ให้เลยแล้วกันครับเอเซียง นะโอ้โห ยิงฮะเรียบร้อยฮะ1 assist จากนากาตะครับโอ้โหแล้วชามุนกุลคือวิ่งทะลุช่องไปเลยอ่ะ โอ้โหแล้วญี่ปุ่นกับเกาหลีครับเราจ่ายลูกนี้ครับแม่ แล้วโลช็อตนี่แทบจะอยู่ตรงเขตโทษอยู่แล้วนะขอบคุณมากเงี้ย
ไปเสริมทีม
ป๋าเอาละครับ อุ้ยโอ้โหบังก่อน ฮึบ อุ้ย เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยเอฟเฟนเบกตบกลับมาให้อ่ะคิดดูดิว่าใจกว้างแค่ไหนอ่ะคิดดูดิ โอ้ใจกว้างเกินแล้วดูคือประตูล้มไปแล้วอ่ะโอ้แล้วส่งกลับมาให้นากาตะมันมีตาหลังอ่ะโอ้โหอย่างเอาเลยครับเรียบร้อยครับฮิเดโตชินากาดะนะครับแต่ว่าเอาจริงเนี่ยฮิเดโตชิขอเป็นฟูกาดะได้ไหมนี่ <laughs> เอาละครับก็ถือว่าเป็นวันนี้ที่เป็นอีกหนึ่งวันที่ รู้สึกดีเพราะว่าไอคอนบวก8เนี่ยมันไม่ได้มีให้เราได้เล่นบ่อยๆแน่นอนแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่ายังตีบวกไม่ได้ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าดูแบบเป็นกำลังใจแล้วกันในการตีบวก8นักเตะไอคอนต่างๆแล้วกันนะครับผู้ชมยังไงฝากไว้ด้วยคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันครับก็หวังว่ามันจะถึง 20,000 sub ไวๆด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ